วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนยางนะครับ เปลี่ยนยางให้รถ คันนี้นะครับผมคลิก100คลิก150นะเนี่ยดูผมมาพามาดูยางก่อนนะคันนี้จะมีปัญหาเยอะหน่อยคือยางมันเป็นแบบนี้นะ อันนี้มัน <laughs> น่าจะรั่วแล้วล่ะเนาะน่าจะซึมแล้วอันนี้เป็นรูแล้วรูใหญ่เลยเห็น นะครับ เนี่ยแล้วก็เนี่ย มันจะเป็น ขาดไปเลยนะ อันนี้ รถไรเดอร์นะครับรถไรเดอร์นะนี่ใช้จนยางคุ้มมากเลยนะ ใช้จนหมดอันนี้ ใครสนใจมาเปลี่ยนยางหรือว่ามาหายางเปอร์เซ็นต์ที่ร้านก็ลอง โทรถามผมดูได้นะครับผมว่าผมมียางเปอร์เซ็นต์หรือว่ามียางใหม่ หรือว่าเปิดร้านหรือไม่นะครับโทรมาหาผมได้นะครับ แต่ผมทำการถอดก่อนนะเพราะว่าดูรู้สึกว่ามันจะมีแผลเยอะเนี่ยดูนี่ แหว่งไปหมดเลยนะแล้วก็นี่เป็นรูนี่รอยแทงใหม่ไปแล้ว เนี่ยแต่ว่ารูนี้หนักหน่อยนะรูนี้หนักเลย เนี่ย บุ๋มๆไปเลยนะ อ่ะ เห็นนะรถก็เป็นแบบนี้ นี่ไรเดอร์นะครับ เนี่ยอันนี้ก็เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมคือเปลี่ยนยาง นะครับผม นี่ก็เป็นยางเปอร์เซ็นต์ที่ร้านนะครับพอใส่ให้ลูกค้าไปก่อนนะครับผม ลูกค้าถามมาก็แวะ ผ่านมาพอดีนะครับเลยเปลี่ยนได้เท่านี้นะจริงๆพี่เขาใช้ เท่าไหร่นะขอบเท่าไหร่นะ 100/80แต่ว่าผมมียางแค่80/90ใส่ให้นะใส่ให้ได้เท่านี้นะครับผมคือไม่มีนะครับ
100/80
ก็โอเคนะใส่แทนของเดิมได้อยู่เพราะของเดิมมันหมดเยอะอันนี้ดอกยังเหลือลึกนะครับเหลือลึกมากนะ เพราะว่าเราขับรถไรเดอร์เนี่ยแป๊บเดียวก็หมดนะครับประมาณเดือน2เดือนเนี่ย ก็หมดเยอะแล้วนะครับ เนี่ยการเปลี่ยนยางใครอยาก มาเปลี่ยนยางที่ร้านก็ มาเปลี่ยนได้นะครับผมโทรมาหาผมก่อนนะก่อนจะเข้ามานะครับ เนี่ยวันนี้เดี๋ยวผมจะมีอะไรให้ดูอีกด้วยอย่างหนึ่งนะ เนี่ยนะครับ เป็น อาร์มนะครับผม อาร์มเนี่ยคือ น็อตเนี่ยมันจะ เกลียวเสียนะครับน็อตขันยึดท่อนะมันจะเกลียวเสีย ทีนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยรูเนี้ยเขาไปซ่อมมาแล้วนะอันนี้รูนี้ผมไม่ได้ซ่อมนะครับอันนี้ซ่อมเกลียวทองเหลืองนะครับ นะแต่ว่าของผมนี่จะเป็นซ่อมเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมซ่อมเป็นเกลียวอลูมิเนียมนะครับผมเป็นเกลียวอลูมิเนียมนะ ทำเกลียวขึ้นมาใหม่ตาบเกลียวขึ้นมาใหม่นะครับ เนี่ยผมพาดูด้านหลังนะอันนี้ผมทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมพาดูด้านหลังนะครับเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้นะของผมก็จะเป็นแท่งอลูมิเนียม แบบนี้นะครับคือผมจะตีอัดลงไป ใน สวิงอาร์มนะครับผม แล้วก็ตีอัดลงไปแน่นๆใส่กาว กันคายเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำเกลียวใหม่นะครับ แบบนี้นะ ผมจะทำไว้ด้านในนะครับเวลา อัดงานเข้ามาเนี่ยมันจะดึงมาติดฝาพอดีนะครับผมให้มันแน่นนะมันจะได้ไม่หลุดนะครับ นี่เป็นเกลียวทองเหลืองนะครับเกลียวทองเหลืองก็ดีแต่ว่าเขาบอกว่าเกลียวทองเหลืองมันรูดไวเดี๋ยวมันก็เสียอีกนะครับ อันนี้ก็ซ่อมมาแล้วแต่ว่าอันนี้เขาตีอัด น่าจะเป็นเกลียวอัดลงไปด้านหน้านะครับ ใช่ตัวนี้อัดเกลียวลงไปด้านหน้านะครับผม แต่ว่าของผมนี่ ตีอัดมาจากด้านหลังนะครับนะ ถ้าใครสนใจ จะซ่อมเกลียวนะครับเกลียวด้านหลังเนี่ย เกลียวยึดท่อเนี่ย ทักมาหาผมได้นะครับแล้วก็โทรมาจองคิวไว้นะครับผมเพราะว่าผมอาจจะไม่ว่างเท่าไหร่นะโทรมาบอกก่อนจะเข้ามาหานะครับ เนี่ยผมสามารถซ่อมได้นะเกลียวเนี่ย นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมประกอบรถให้พี่เขาก่อนนะ นานแล้วนะครับ นี่นะฮะผมก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนะคือวันนี้ก็จะมี โชว์งานคือแค่เปลี่ยนยางนะครับผมเปลี่ยนยางนะครับเปลี่ยนยางที่ร้านรับเปลี่ยนยางที่ไม่ใช้ยางในนะครับแล้วก็มียางเปอร์เซ็นต์บ้างเล็กน้อยนะครับไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะครับ นะแล้วก็รับเปลี่ยนยาง ทุกมอเตอร์ไซค์นั่นแหละนะครับผมแล้วก็เนี่ย อีกอันหนึ่งคือรับซ่อมนี่นะ รับซ่อมน็อตหูท่อหูยึดท่อนี่นะครับผมนะ รับซ่อมน็อตหูยึดท่อ2อันนะครับ วันนี้ยึดทำซ่อมไป2อันแล้วอยู่แน่นปึ๊กเลยนะ ใช้ได้เลยนะเดี๋ยวผมขันให้ดูเลยนะนี่นะเดี๋ยวดูตัวล่างนะผมยึดแน่นแค่ไหน หน้าแน่นปักเลยนะครับผม ไม่รู้ตัวบนเห็นปะนี่ตัวบนผมก็จะ แน่นโยกไม่ไปเลยนะ นี่นะแท่งที่ผมใช้ก็จะเป็นแท่งอลูมิเนียมพวกนี้นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ผมจะตีอัดมาจากด้านในนะครับผม นะถ้าหากใครสนใจ งานซ่อมไอตัวซ่อมน็อตอาร์มที่หวานนะครับผมก็ทักมาได้นะครับโทรมาได้นะ นี่ก็ขอบคุณ พี่ ที่มา อุดหนุนนะครับผม นะไม่ถ่ายหน้าตานะครับผมเอาแต่รถไปก็พอนะครับคันนี้เป็นลูกค้าแทบจะเป็นลูกค้าประจำไปแล้วนะครับผมนะ โอเคนะคลิปนี้ผมก็ถ่ายเท่านี้นะอันนี้ งานดิสเบรกเนี่ยทำมาจากร้านอื่นนะครับไม่ใช่ทำจากร้านผมนะแต่ว่าผมก็ดูแลให้เหมือนเดิมนะครับผม ล้างบ่งล้างเบรกทำอะไรให้ปกติเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะ อันนี้สายเนี่ยของเขาเนี่ยสายเฮลนี่เส้นเท่าไหร่นะ 2,000
เกือบ2,600
เกือบ 2,600 นะเส้นของ แพงอยู่รู้สึกว่าสายแพงอยู่นะนี่นะ ตัวนี้แพงจริงยอมรับ
เมตรเมตรละ80หรือไงทุกอย่างผมจำไม่ได้
อ๋อ
มาเยอะเยอะ
<laughs> มันเยอะนะครับผมคือคันนี้ก็โอเคแล้วนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็มีแค่2อย่างคือมาเปลี่ยนยางกับซ่อมน็อต อาร์มนะครับผมน็อตอาร์มเนี่ยผมซ่อมให้เองนะเขาไม่ได้มาซ่อมแต่ว่าคือผมเห็นน็อตมันรูดอ่ะมันเสียผมก็เลยซ่อมให้นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ผมก็ถ่ายเท่านี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ